สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานสถิติหลังเกมกันอีกเช่นเคย โดยในคลิปนี้ผมนำสถิติหลังเกมมาฝากแฟนบอลถึง 4 คู่เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่คริสตัล พาเลซเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป2-2 โดยสถิติหลังเกม ลูกยิงตรงกรอบพาเลซ3ครั้งแมนซิตี้4ครั้ง ลูกยิงออกนอกกรอบพาเลซ1ครั้งแมนซิตี้4ครั้ง ลูกยิงติดบล็อกพาเลซ8ครั้งแมนซิตี้4ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลพาเลซ 32% แมนซิตี้ 68% ลูกเตะมุมพาเลซ6ครั้งแมนซิตี้8ครั้ง ลูกล้ำหน้าพาเลซ3ครั้งแมนซิตี้2ครั้ง จำนวนการฟาวล์พาเลซ4ครั้งแมนซิตี้10ครั้ง จำนวนลูกทุ่มพาเลซ14ครั้งแมนซิตี้17ครั้ง จำนวนใบเหลืองพาเลซ1ใบแมนซิตี้ไม่มี จำนวนใบแดงพาเลซไม่มีแมนซิตี้1ใบ จำนวนผู้รักษาประตูเซฟพาเลซ2ครั้งแมนซิตี้1ครั้ง ลูกตั้งเตะจากประตูพาเลซ4ครั้งแมนซิตี้3ครั้ง ไปดูคะแนนความสามารถนักเตะของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มกันที่พาเลซเฮนเดอร์สัน 6.9 คะแนน เกฮี 5.7 คะแนน แร็กโรซี่ 7.8 คะแนน ชาโลบา 6.7 คะแนน มูนอส 7.6 คะแนน ฮิว 8.8 คะแนน เลอมา 6.8 คะแนน มิเชล 7.1 คะแนน อีซี 6.7 คะแนน ซา 6.9 คะแนน มาเตตา 6.5 คะแนน ทางด้านแมนซิตี้ ออเตกา 5.6 คะแนน วอลเกอร์ 6.9 คะแนน ดีอาร์ส 6.3 คะแนน กวาดิโอ 7.7 คะแนน เลวิส 6.1 คะแนน กุนโดกัน 7.2 คะแนน ซาวินโย 6.5 คะแนน ซิลวา 6.9 คะแนน เดอะบอย 6.5 คะแนน นูเนส 8.8 คะแนน ฮาแลนด์ 7.4 คะแนน ทางด้านคะแนนนักเตะสำรองของทั้งสองทีมครับ เริ่มกันที่พาเลซ จัสติน 6.5 คะแนน เอ็ดเวิร์ด 6 คะแนน ฝั่งแมนซิตี้ เจเรมี่โดกู 6.1 คะแนน ไปดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับคริสตัล พาเลซอยู่อันดับ 16 ของตารางแข่ง 15 นัดชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิงได้ 14 เสีย 20 มี 13 คะแนน ทางด้านแมนซิตี้อยู่อันดับ 4 ของตาราง แข่ง 15 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 27 เสีย 21 มี 27 คะแนน เราไปต่อกันที่คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป2-3 โดยสถิติหลังเกม ลูกยิงตรงกรอบแมนยู 7 ครั้ง ฟอเรสต์ 3 ครั้ง ลูกยิงออกนอกกรอบแมนยู 5 ครั้ง ฟอเรสต์ 4 ครั้ง ลูกยิงติดบล็อกแมนยู 5 ครั้ง ฟอเรสต์ 4 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลแมนยู 72% ฟอเรสต์ 28% ลูกเตะมุมแมนยู 5 ครั้ง ฟอเรสต์ 3 ครั้ง ลูกล้ำหน้าแมนยูไม่มี ฟอเรสต์ 1 ครั้ง จำนวนการฟาวล์แมนยู 10 ครั้ง ฟอเรสต์ 13 ครั้ง จำนวนลูกทุ่มแมนยู 17 ครั้ง ฟอเรสต์ 11 ครั้ง จำนวนใบเหลืองแมนยูไม่มี ฟอเรสต์ 2 ใบ จำนวนผู้รักษาประตูเซฟ ฟอเรสต์ 5 ครั้ง แมนยูไม่มี ลูกตั้งเตะจากประตูแมนยู 7 ครั้ง ฟอเรสต์ 10 ครั้ง ไปดูคะแนนความสามารถนักเตะของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มกันที่แมนยู โอนาน่า 3.2 คะแนน โยโร 5.4 คะแนน เดลิท 5.6 คะแนน มาร์ติเนส 6.1 คะแนน ดาโล 7.7 คะแนน ไมนู 7 คะแนน อูกาเต้ 7.4 คะแนน อามัด 7.3 คะแนน เฟอร์นันเดส 7.4 คะแนน กานาโช 6.7 คะแนน ฮอยลุน 7.1 คะแนน ทางฝั่งฟอเรสต์ เซลส์ 7.3 คะแนน ไอน่า 7.2 คะแนน มิลินโควิด 7.5 คะแนน มูริโล 6.6 คะแนน วิลเลียม 7 คะแนน แอนเดอร์สัน 7.8 คะแนน ยาเตส 6.6 คะแนน ซิลวา 7.2 คะแนน กิฟไว้ 8.5 คะแนน ฮัสสันโอดอย 7.7 คะแนน วูด 7.5 คะแนน ทางด้านคะแนนนักเตะสำรองของทั้งสองทีม ฝั่งแมนยู แรชฟอร์ด 6.7 คะแนน แม็กควาย 6.7 คะแนน มาสรุย 6.6 คะแนน เมสันเมาส์ 6 คะแนน เซิร์กซี่ 5.9 คะแนน ทางด้านฟอเรสต์ โมโรโต้ 6.3 คะแนน นิโคลัส 6.2 คะแนน เอเลนกา 6.3 คะแนน ไปดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ แมนยูอยู่อันดับ 13 ของตารางแข่ง 15 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 19 เสีย 18 มี 19 คะแนน ฝั่งฟอเรสต์อยู่อันดับ 5 ของตาราง แข่ง 15 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงได้ 19 เสีย 18 มี 25 คะแนน ไปต่อกันที่ศึกลาลีกาสเปน เกมที่รีลเบติสเปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไป2-2 โดยสถิติหลังเกมลูกยิงตรงกรอบเบติส 6 ครั้ง บาร์เซโลนา 3 ครั้ง ลูกยิงออกนอกกรอบเบติส 6 ครั้ง บาร์เซโลนา 5 ครั้ง ลูกยิงติดบล็อกเบติสไม่มีบาร์เซโลนา 1 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลเบติส 38% บาร์ซ่า 62% ลูกเตะมุมเบติส 6 ครั้ง บาร์ซ่า 4 ครั้ง ลูกล้ำหน้าเบติสไม่มีบาร์ซ่า 4 ครั้ง จำนวนการฟาวล์เบติส 15 ครั้ง บาร์ซ่า 14 ครั้ง จำนวนลูกทุ่มเบติส 14 ครั้ง บาร์ซ่า 18 ครั้ง จำนวนใบเหลืองเบติส 1 ใบ บาร์ซ่า 2 ใบ จำนวนผู้รักษาประตูเซฟเบติส 2 ครั้ง บาร์ซ่า 3 ครั้ง ลูกตั้งเตะจากประตูเบติส 8 ครั้ง บาร์เซโลนา 7 ครั้ง ไปดูคะแนนความสามารถนักเตะของทั้งสองทีมกันครับ ทางด้านเบติส วีเตส 5 คะแนน เพอราด 6.9 คะแนน โลเลนเต้ 7.1 คะแนน บาทรา 7.3 คะแนน ซาบาลี 6 คะแนน ฟอเรส 6.4 คะแนน อัลติมิรา 6.7 คะแนน เอสซาซูลี 6.5 คะแนน โลเซลโซ 7.9 คะแนน อาวิลา 6.9 คะแนน โรเก้ 6.8 คะแนน โรก 6.8 คะแนน ทางฝั่งบาร์เซโลนาเปน่า 6.9 คะแนน คุนเด้ 7.5 คะแนน คูบาซี่ 7 คะแนน มาติเนส 6.8 คะแนน บาลเด้ 6.6 คะแนน เปรดี้ 6.7 คะแนน คาซาโด 7 คะแนน ยามาล 8.3 คะแนน โอโม 6.7 คะแนน ราฟินยา 7.5 คะแนน เลวานดอฟสกี้ 7.2 คะแนน ทางด้านคะแนนนักเตะสำรองของทั้งสองทีม ฝั่งเบติส รุยบาว 7.1 คะแนน อิสโก้ 6 คะแนน อัสเน่ 7.3 คะแนน ทางด้านบาร์เซโลนา แฟรงกี้ เดยอง 5.7 คะแนน เฟอร์ราน ตอเรส 6.9 คะแนน กาวี 6.1 คะแนน เปาวิกตอร์ 6.2 คะแนน ไปดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ รีลเบติสอยู่อันดับ 11 ของตาราง แข่ง 16 นัดชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 5 ยิงได้ 18 เสีย 20 มี 21 คะแนน ทางฝั่งบาร์เซโลนาอยู่อันดับ 1 ของตาราง แข่ง 17 นัดชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 50 เสีย 19 มี 38 คะแนน ไปปิดท้ายกันที่คู่กิโรนาเปิดบ้านไปให้กับเรอัลมาดริดไป0-3 โดยสถิติหลังเกม ลูกยิงตรงกรอบกิโรนา4 ครั้งมาดริด 7 ครั้ง ลูกยิงออกนอกกรอบกิโรนา5 ครั้งมาดริด 1 ครั้ง ลูกยิงติดบล็อกกิโรนา1 ครั้งมาดริด 2 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลกิโรนา 42% มาดริด 58% ลูกเตะมุมกิโรนา6 ครั้งมาดริด 3 ครั้ง ลูกล้ำหน้ากิโรนา1 ครั้งมาดริด 1 ครั้ง จำนวนการฟาวล์กิโรนา6 ครั้งมาดริด 7 ครั้ง จำนวนลูกทุ่มกิโรนา11 ครั้งมาดริด 14 ครั้ง จำนวนใบเหลืองกิโรนา3 ใบมาดริด 2 ใบ จำนวนผู้รักษาประตูเซฟกิโรนา4 ครั้งมาดริด 4 ครั้ง ลูกตั้งเตะจากประตูกิโรนา2 ครั้งมาดริด 11 ครั้ง ไปดูคะแนนนักเตะของทั้งสองทีมกันครับ ฝั่งกิโรนากาซานิก้า 5.7 คะแนน กูเจเรส 6.4 คะแนน เครกซี่ 6.4 คะแนน โลเปส 5.9 คะแนน มาติเนส 5.5 คะแนน มาติน 5.9 คะแนน โรเมอู 5.7 คะแนน กิล 5.9 คะแนน ฟานเดเบก 6.5 คะแนน อัสปิลล่า 7 คะแนน มิโอสกี้ 6.1 คะแนน ทางฝั่งมาดริด กูตัว 8 คะแนน วาเกส 7.4 คะแนน จูอาเมนี่ 7.5 คะแนน รูดิเกอร์ 7.6 คะแนน เมนดี้ 7.1 คะแนน โมดิส 8.6 คะแนน บาเวเด้ 7.8 คะแนน กูลเลอร์ 8.2 คะแนน เบลลิงแฮม 8.8 คะแนน ดีอาร์ต 6.9 คะแนน เอ็มบัปเป้ 7.8 คะแนน ทางด้านคะแนนนักเตะสำรองของทั้งสองทีม ฝั่งกิโรนาบรุย 6 คะแนน ดันจุม่า 6.3 คะแนน ปอตู 5.9 คะแนน ฝั่งเรอัลมาดริด เซบายอส 6.3 คะแนน ไปดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ กิโรนาอยู่อันดับ 8 ของตาราง แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 22 เสีย 23 มี 22 คะแนน ทางฝั่งเรอัลมาดริดอยู่อันดับ 2 ของตาราง แข่ง 16 นัดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 34 เสีย 13 มี 36 คะแนน และนี่ก็คือสถิติหลังเกมของฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันที่เอามาฝากแฟนบอลนะครับ และแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรเชิญร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ